5 สิ่งที่ผู้หญิงอยากได้จากผู้ชายนะคะครูเกคิดว่าอันนี้เป็นข้อหลักๆนะคะในการที่เราจะมองผู้ชายสักคนหนึ่งเนาะว่าคนคนนี้ตรงกับความต้องการของเราหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนที่เราสามารถที่จะ มาเป็นคู่ชีวิตของเราได้หรือเปล่า เรามอง 5 เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ บางคนอาจจะมากกว่า 5 ข้อนี้ แต่วันนี้ขอ 5 ข้อเดี๋ยวมันยาวไปนะคะอันแรกนะคะก็คือความซื่อสัตย์นะคะ ทำไมความซื่อสัตย์ถึงสำคัญนะมันเป็นรากฐานของความรักนึกออกไหมคะ เหมือนเวลาเรามีความรักเนี่ย เราต้องมีเสาถูกไหมเสาของความรักเสารากเหมือนเสาเข็มนะคะ ความซื่อสัตย์มันเป็นเรื่องของความเชื่อใจ ถ้าเกิดว่าตรงนี้สั่นคลอนเมื่อไหร่นะคะโอ้ครูจะบอกไว้เลยว่าคุณจะไปกันได้ไม่นานนะคะ มันทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนั้นอะสั้นลงสั้นลง เพราะว่าการที่เราเป็นคนไม่ซื่อสัตย์เนี่ยมันจะเกิดความไม่ไว้ใจกัน เกิดความระแวงกัน มีความไม่ตรงไปตรงมา ซึ่งกันและกันเกิดความเข้าใจผิดกันได้ บางทีเนี่ยคุณ โกหกเขาครั้งเดียวเขาระแวงคุณไปตลอดเลย บางทีบางเรื่องคุณยังไม่ได้ผิดอะไร แต่เขาก็ระแวงไปแล้วไง เพราะมันมีเชื้ออยู่ <laughs> มันมีความผิดดั้งเดิมอยู่ ซึ่งคนเรานะครูเกตบอกเลย เมื่อไหร่ที่สูญเสียความเชื่อใจนะคะ มันมักจะนำพาซึ่งความสัมพันธ์ที่ต้องยุติลง ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบใดก็ตามนะคะ ความเชื่อใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะ ข้อที่2นะคะ เข้าใจความรู้สึกแล้วก็สนับสนุนความคิดของเธอนะคะครูจะบอกให้นะ สิ่งนี้ผู้หญิงอะขาดนะ หลายคนอะอยากได้สิ่งนี้จากแฟนมากๆ แต่ว่าผู้ชายไม่เข้าใจ ผู้ชายมักจะคิดว่าก็หน้าที่เธอเธอคิดไปสิอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเธอก็ไปถามคนนู้นคนนี้เอาเองแหละแต่อย่ามาถามฉันก็แล้วกัน จริงๆผู้หญิงเขาอยากถามคุณเขาอยากคุยกับคุณเขาอยากมีปฏิสัมพันธ์กับคุณอยากให้คุณร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะ โอเคละบางทีอ่ะผู้หญิงอาจจะไม่เชื่อนะคะความคิดเห็นของผู้ชายทั้งหมดนะบางทีเขาอาจจะแบบ ขอเป็นข้อมูลนะคะในการที่เขาจะแบบตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย แต่โอเคคิดว่าความรักที่ยั่งยืนนะผู้ชายควรจะมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นนะคะก็คือคอย support ข้อมูลให้เดี๋ยวเขาไปตัดสินใจเองว่าจะเอาอยัางไงแต่อย่างน้อยๆอ่ะเราควรจะแสดงออกตรงจุดนี้ให้เขาได้เห็นด้วยสนับสนุนเขานะคะช่วยเขาคิดช่วยเขาทำหรือช่วยเขามองในเรื่องต่างๆที่บางทีเขาอาจจะมองไม่ออกมองไม่เห็นก็ได้แบบนี้ผู้หญิงจะชอบมากข้อที่3นะคะการเคารพและก็การให้เกียรตินะคะครูจะบอกให้นะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผู้หญิงอยากได้จากผู้ชายมากๆนะคะเพราะว่าคือคนนะเวลาเราอยู่ด้วยกันไประยะหนึ่งเนาะบางทีความ เห็นอกเห็นใจมันจะน้อยลงการเคารพให้เกียรติต่างๆจะน้อยลงการพูดจากันดีๆก็น้อยลงเนื่องจากเราสนิทกันมากใช่ไหมคะเราอยู่ด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยความเกรงอกเกรงใจมันจะลดลงเรื่อยๆนะคะ แต่ คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์กับคู่ชีวิตของคุณมากนะถ้าเกิดว่าคุณยืน standard มาตรฐานนี้นะคะกับบุคลิกของคุณได้ก็คือเป็นคนที่ให้เกียรติคนตลอดเป็นคนที่พูดจาเคารพผู้อื่นตลอดคือเมื่อไหร่ที่อีกคนหนึ่งอะค่ะเขาปฏิบัติแบบนี้นะยืน standard แบบนี้อีกฝ่ายหนึ่งอะเขาจะรู้สึกว่าโอเคเขาก็ไม่กล้าที่จะล้ำเส้นคุณมากแต่เมื่อไหร่ที่อีกคนนึงเริ่มจะล้ำเส้นอีกคนนึงจะเริ่มทนไม่ได้แล้วก็ล้ำเส้นเหมือนกันทีนี้กลายเป็นยังไงคะไม่ยอมกัน มันเกิดจาก อีกฝ่ายนึงไม่ให้เกียรติอีกฝ่ายนึงก็จะไม่ยอมครูแค่คิดว่า ทั้งคู่อ่ะมันควรจะมีการแบบตระหนักเนาะว่าเฮ้ย ฉันจะไม่เริ่มก่อนฉันจะไม่แรงไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะพออีกฝ่ายนึงคิดแบบนี้และอีกฝ่ายนึงก็คิดแบบนี้ด้วยเนี่ยมันจะช่วยลดนะ การขัดแย้งของคุณสองคนลดการล้ำเส้นลดการที่แบบทำอะไรโดยที่ไม่คิดลดการพูดอะไรที่แบบไม่เกรงอกเกรงใจมีใครคนใดคนหนึ่งอะค่ะเราพูดจาแบบล้ำเส้นกับอีกฝ่ายหนึ่งตลอดอะคุณรับรองเลยว่าเดี๋ยวอีกฝ่ายหนึ่งจะทนไม่ได้แล้วอีกฝ่ายหนึ่งบางทีเขาอาจจะแรงมากกว่าอีกไปอีกโอ้โหกลายเป็นเรื่องใหญ่โตนะคะ ก็คิดว่าเนี่ยเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่คู่ชีวิตทั้งสองฝ่ายเนี่ยควรจะมอบให้แก่กันก็คือการเคารพแล้วก็การให้เกียรติต่อมาข้อที่4นะคะให้คุณรู้ไว้เลยผู้หญิง เขาอยากได้ความโรแมนติกนะคะอยากแบบมี moment น่ารักน่ารักอยากมี moment ที่แบบเป็นความทรงจำระหว่างคุณสองคน เช่นในเทศกาลวาเลนไทน์ปีใหม่อะไรเงี้ยวันครบรอบแต่งงานวันเกิดอะไรเงี้ยค่ะคือถ้าเป็นไปได้พยายาม ให้ moment ดีๆกับเธอนะคะเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยครูจะบอกให้นะมันเหมือนกับ เป็นกำลังใจมันเป็นเหมือนกับรางวัลนะคะคุณสองคนนะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาเนี่ย มันเหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะมันต้องผ่านอะไรเยอะมากในแต่ละวันนะคะมันต้องมี การตัดสินใจร่วมกันมันต้องมีการคิดการทำงานการดีลกับคนนั้นคนนี้โอ้โหคุณรับรองคุณเหนื่อยคุณไม่ใช่ไม่เหนื่อยเลยแต่การที่คนสองคนน่ะมันจะมีความสัมพันธ์ที่แบบลึกซึ้งกับสถานการณ์ที่เข้ามาท้าทายในแต่ละวันได้เนี่ยเราต้องมีความโรแมนติกความหวานมี moment พิเศษกันหนุงกันนิ้งของคุณสองคนด้วยนะคะอย่างเหมือนที่ครูเกตบอกปีใหม่ก็ควรจะมีของขวัญให้อะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆนะคะวันเกิดวันครบรอบแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยพยายามจำหน่อย <laughs> สมมติว่าถ้าคุณจำไม่ได้แต่ผู้หญิงคอยเตือนแล้วบอกว่าที่รักอาทิตย์หน้านะวันเกิดเรานะอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามไปหาของขวัญให้เขาหน่อยนะคะจัด moment น่ารักให้เธอคุณรับรองว่าผู้หญิงเนี่ยพอเขาได้อะไรแบบนี้ค่ะเขาจะอยากทำดีเพื่อครอบครัวมากขึ้นนะคะเขาอยากจะทำดีเพื่อคุณมากขึ้นอยากเป็นคนที่น่ารักมากขึ้นแต่ถ้าเกิดผู้ชายเมินเฉยเนาะพอถึงเทศกาลสำคัญสำคัญตัวเองออกไปปาร์ตี้กับเพื่อนอย่างเงี้ยทิ้งให้เขาแบบว่าโอ้โดดเดี่ยวอยู่ครูเกตว่า มันทำให้ความสัมพันธ์นะคะค่อยๆแย่ลงไปเรื่อยๆต่อมาข้อที่5นะคะ ความมั่นคงแล้วก็ความรับผิดชอบขอรวบไว้ไปอยู่ในข้อเดียวกันนะคะ ผู้หญิงทุกคนอยากได้สิ่งนี้ครูเกตมั่นใจนะคะเรื่องความมั่นคงก็คือ เอาง่ายๆเรื่องการเงินนะคะเรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆที่มันควรจะเป็นในแบบผู้ใหญ่ที่เขาเป็นกันนะนึกออกใช่ไหมคะ ผู้ชายอ่ะบางทีเวลามีครอบครัว เรามักจะคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผู้หญิงทำเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวผู้หญิงก็จัดการเองเราก็จะมีเวลาไปเล่นไปสนุกอะไรของเรา ซึ่งพอเราคิดแบบนี้เราไม่ต่างอะไรกับเด็กน้อยคนหนึ่งนึกออกใช่ไหมทั้งที่ตอนที่เราเข้ามาอยู่เป็นชีวิตคู่ตอนเริ่มต้นนะคะผู้หญิงเนี่ยเขาคาดหวังให้คุณดูแลเขาด้วยนึกออกใช่ไหมคะให้คุณมีความเป็นผู้ใหญ่คาดหวังเห็นคุณเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นพอเราเล่นคนละบทบาทเรากลายไปเป็นเด็ก <laughs> เราทิ้งไว้ให้เขาทำเองอะไรเงี้ยเห็นเขาเก่งทำไปเลยทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเท่ากับอะไรอ่ะพออยู่นานๆไปเขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ต้องการคุณแล้ว นึกออกไหมเขาจะมองคุณเป็นเด็กคนหนึ่งที่ไม่เป็นผู้ใหญ่สักที คนที่เป็นผู้ใหญ่นะ เราต้องมีความรับผิดชอบนะคะในหน้าที่ของเรา หน้าที่ของเราคืออะไร เอาครอบครัวให้รอดนึกออกใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าปล่อยให้ผู้หญิงทำคนเดียวให้เขาเอาครอบครัวให้รอดอันนั้นไม่ใช่อันนั้นเรายังไม่โตเป็นผู้ใหญ่ เรื่องการเงินเราก็ต้อง เขาเรียกว่ามีการคุยกับภรรยาเหมือนกันคุยกับผู้หญิงเหมือนกันว่าตรงนี้ใช้ยังไงอันนี้แบ่งสัดส่วนอะไรยังไงไม่ใช่ไม่รู้อะไรเลยนึกออกไหมคะเนี่ยมันคือสิ่งที่ผู้หญิงเขามองคุณตลอดเวลาไม่ใช่ว่าแต่งงานแล้วคุณไม่สนใจแล้วไม่ได้นะคะและคุณรู้ไหมว่าข้อสุดท้ายเนี่ย มันเป็นเหตุให้ผู้หญิง บอกเลิกกับผู้ชายเยอะมาก เพราะว่าเขามองแล้วเขารู้สึกว่าคนนี้พาเขาไปไม่ได้คนนี้พาเขาไม่รอดเขาเหนื่อยมากเขาเหนื่อยอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ไม่คุ้มนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องปรับตัวเองนะคะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบมีความเป็นผู้นำเพราะว่าคุณคือครอบครัวเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันโอเคไหมคะทั้ง5ข้อนี้นะครูเกตมองว่าเป็นสิ่งที่ผู้หญิงนะคะอยากได้จากผู้ชายมากๆนะคะเพราะฉะนั้นก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็แบ่งปันความรู้นี้ไปให้เพื่อนๆของพวกเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ